สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลนะครับจากช่อง Horajarn Channel มาจ้างพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของชาวราศีมังกรนะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูกันสิครับว่าในเดือนมีนานี้นะครับชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมกันเลยนะครับ ดูเรื่องแรกของชาวมังกรนะครับก็คือเรื่องของการเงินดวงการเงินของชาวมังกรในช่วงนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ เงินสดอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆแม้จะเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ก็ตามที ข้อที่สองนะครับในเรื่องของการเงินก็คือเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยแรกๆเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า พอไปปลายมือภายหลังเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับที่จะหาแล้วก็หมุนเงินได้ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ข้อที่สามเรื่องของเงินหมุนระยะยาวเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แม้จะนะครับแม้จะมีค่าใช้จ่ายเพื่อคนใกล้ตัวนะครับ แบบ ต้องเลี้ยงดูอยู่ตลอดนะครับเพื่อนที่คบหากันมานานเนี่ยหรือคนสำคัญที่ ทิ้งไม่ได้ก็ต้องมีการ จุนเจือไปนะครับฉะนั้นเงินเก็บจึงอาจจะไม่ค่อยมีนักนะครับเรื่องของการงานในช่วงเวลานี้นั้นนะครับถือว่าชาวมังกรในช่วงมีนาเนี่ย คุณจะรู้สึกมีนะครับและคุณจะรับรู้ถึงความก้าวหน้าในสิ่งที่คุณทำอยู่ ความสมดุลนะครับของผลประโยชน์ที่ลงตัว กำลังตามมาเรื่อยๆนะครับเป้าหมายอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ พอจะเป็นที่พึ่งพา ในระยะยาวได้แล้วนะครับฝันใกล้เป็นจริงแล้วว่างั้นเถอะนะครับความเข้มข้นของวิชาความรู้ในการที่จะเสกเงินเข้ากระเป๋าเนี่ย ในการเสกเงินเข้ากระเป๋าคุณเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าเริ่มคล่องขึ้นนะครับรู้เทคนิคแพรวๆวิธีการแยบยลมากยิ่งขึ้นเล่ห์กลต่างๆทางหนีทีไล่นะครับที่จะสามารถ อยู่รอดได้ในระยะยาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆปีกกล้าขาแข็งในวิชาความรู้ ในงานนั้นๆแล้วนั่นเองนะครับเรื่องต่อไปที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของหัวใจเรื่องของความรักนั้นนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ เขาเรียกว่าดีมากๆด้วยนะครับที่จะมีตัวเขาเรียกมีตัวเลือกนะครับมาให้พิจารณา หลายคนนะครับก็ต้องคิดว่ามีสักคนละนานะครับที่จะสามารถ เข้ากับเราได้นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่ารักน่าลุ้นนะครับที่จะสละโสดส่วนที่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็ต้องระวังมือที่สามนะครับอาจจะทำให้เตียงรักของคุณเนี่ยสั่นคลอนได้โดยง่ายนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า คุณทั้งสองนั้นนะครับยังรักกันดีอยู่หรือเปล่านะครับเป็นการทดสอบ นะครับว่าคุณจะเหมาะสม การเป็นคู่กันอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณรักกันจริงก็ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับมือที่สามนะครับสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวก็คือการ take care นะครับการสนิทสนมมากันมากเกินไปนะครับก็อาจทำให้หัวใจไขว้เขวได้นะครับในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ฉะนั้นนะครับคุณทั้งสองนะครับ หากยังอยากที่จะประคองรักให้ดีอยู่แล้วก็ควรจะต้องปรับความคิดนะครับ แล้วนะครับพูดคุยกันให้เข้าใจนะครับว่านั่นเป็นเพียงงานนะครับ ไม่มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ เรื่องของสภาวะจิตใจในช่วงเวลานี้นั้นนะครับอาจจะมีความรู้สึกที่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยยังกลัวที่จะต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับที่ไม่ค่อยคุ้นเคย ประดังเขาเรียกประดังประเดเข้ามานะครับทำให้อึดอัดในการเปลี่ยนแปลงในการปรับตัวอยู่พอสมควรนะครับ แต่เมื่อได้ที่ปรึกษาดีๆนะครับจากเพื่อนๆนะครับ ก็เริ่มที่จะคุ้นชินคุ้นเคยและตั้งสติได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองก็จะนำไปสู่ นะครับ สู้ได้อย่างสบายๆมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่ากลัวการไม่ได้ดีนะครับอย่างที่คาดหวังไว้หรือได้รับความสำเร็จน้อยกว่าที่ตั้งเป้าคาดการไว้นั่นเองบางครั้งนะครับความคิดภายในใจของเราเนี่ยมันก็เร็วซะจนปรับตัวไม่ทันนะครับเหมือนกับว่าเร็วจนเกิดการเวียนหัวนะครับ แบบมีความกังวลนะครับที่เหมือนอยู่ในเขาวงกตนะครับเหมือนกระแสลมพายุมันค่อยๆบีบตัวบีบรัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อพายุสงบเนี่ย นะครับความสวยงามนะครับของทะเลสวยๆนะครับความสำเร็จที่ได้มาเนี่ย มันช่างหอมหวนยิ่งนักนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวมังกรเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ กดติดตามช่องและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้กับช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ